รีวิวแรกในไทยครับ กับ Mackie MP-20TWS นะครับหูฟังไร้สายที่ผมคิดว่าเสียงโคตรดี ฟังโคตรมันในงบไม่เกิน 4,000 จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับผม สไตล์เสียงของ Mackie MP-20 เนี่ยเป็นแนวเสียงที่แบบออกแนวฟังสนุกนะเพื่อนๆจะได้เบสที่แบบลูกใหญ่มาคือมานะครับพวกเสียงแบบว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือแบบถ่ายทอดออกมาได้แบบครบถ้วนได้ยินทุกเม็ด Green Day เพลง 21 กันเสียงกลองในแบบตีแบบตัวใหญ่ๆแบบปุ้งปุ้งพร้อมกับเสียงกีตาร์เนี่ยคือแบบฟังกับร็อกเนี่ยสนุกมากๆ Everything I Need นะครับย่าน sub bass อ่ะดูยิ่งใหญ่อลังการรู้สึกแบบมันลึกมากเสียงเบสคือแบบมิติมันพอดี ก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าไม่ได้มองหูฟังแบบเอาไว้แค่ใช้งานนะครับแต่ว่ามองหูฟังแบบเป็นหูฟังที่เอาไว้ฟังเพลงจริงๆเน้นเสียงดีจริงๆชอบเบสที่ฟังสนุกลุกเล้าแต่ว่ายังได้รายละเอียดแล้วก็ยังได้เสียงร้องที่คมชัดชัดถ้อยชัดคำผมว่าตัวเนี้ย Mackie MP-20 TWS ตอบโจทย์ท่านแน่นอนถ้าเกิดท่านเป็นสายฟังเพลงครับผมสวัสดีครับผมกุ๊กจาก 425Audio นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการฟังเพลงนะครับผมว่าคนไทยชอบหูฟังที่ทั้งเบสหนักชอบแรงปะทะเยอะๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีรสนิยมการฟังแบบนั้นผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบหูฟังตัวนี้ครับ Mackie MP-20TWS แบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในร้าน 425 ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงเสียงดีแค่ไหนและมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่คุ้นกับแบรนด์ Mackie เขาอ่ะจะดังในสินค้าของหมวด Professional Audio นะครับพวกแบบสายทำเพลงหรือว่า Sound Engineer ช่างเสียงเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับแบรนด์ Mackie นะครับจนได้มาเจอกับหูฟัง True Wireless แบรนด์ Mackie นะครับผมสงสัยเลยว่าแบบแบรนด์ Mackie ที่แบบว่าทำแต่พวกเครื่องเสียงพวกลำโพงมอนิเตอร์อะไรเงี้ยมาทำหูฟังสำหรับสายฟังเพลงหรือว่า consumer เนี่ยมันจะเป็นยังไงผมไปเล่นมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแต่ก่อนเราจะไปเจาะลึกนะครับผมขอเริ่มด้วย Unboxing นี่ก็คือหน้าตากล่องของเจ้า Mackie MP-20TWS นะครับผมก็ด้านหน้าก็จะเป็นบอกชื่อรุ่นนะครับด้านข้างก็จะเป็นพวกสเปคต่างๆพอเปิดกล่องออกมาปุ๊บเราจะเจอเจ้าหูฟัง Mackie MP-20 หูฟังก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือมี body ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ดูดุดันมากนะครับผมของแถมของเขาจะอยู่ในกล่องนี้นะครับในกล่องเขาก็จะมีสายชาร์จ USB-C ของเจ้า Mackie นะครับผมแล้วก็จุกหูฟัง3คู่ด้วยกันไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับก็รวมอยู่ที่บนหูฟังด้วยอีกคู่หนึ่งก็รวมเป็น3คู่นะครับพอหยิบฐานนี้ออกมาปุ๊บเราก็จะพบกับคู่มือก็เป็นคู่มือแบบนี้เบอร์ไหนตรงนี้คืออะไรทำอะไรบ้างนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากอ่านภาษาอังกฤษก็ไปดูหน้าเว็บของเราได้นะครับเรามีวิธีการใช้งานเบื้องต้นเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะก็ของแถมแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องของเจ้า Mackie MP-20 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมให้ดูอีกรอบนะครับ overall นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเท่ๆนะครับเสียงดีเบสตุ๊บๆเลย ต่อไปเรามาดูในส่วนของดีไซน์ของเจ้า Mackie MP-20TWS ผมนี่ก็คือหน้าตากล่องชาร์จของเขานะครับขนาดกล่องชาร์จของเขานะครับก็มีขนาดที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับอยู่ในระดับกลางๆด้านหน้าก็จะเป็นไฟ LED มันจะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งมันจะมีด้วยกัน4ดวงเอาไว้บอกปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือของกล่องชาร์จนะครับด้านหลังก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ USB-C นะครับแล้วก็ปุ่มสำหรับกด1ครั้งเพื่อให้ไฟมันขึ้นเพื่อจะดูเช็คแบตเตอรี่เช็คสถานะหูฟังที่อยู่ในกล่องชาร์จว่าเฮ้ยมันชาร์จอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้พอเปิดฝาออกมาเราก็จะพบกับ หูฟัง Mackie MP20 นะครับ ซึ่งข้างบนก็เป็นโลโก้รูปคนวิ่ง ขนาดของตัวหูฟังของเขานะครับ มันมีขนาด housing ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ ชี้ผิดตัวด้านหน้าก็จะเป็นตรงรูปโลโก้คนวิ่งก็จะเป็นแบบแผงสัมผัส ตรงนี้ก็จะมีไฟ LED บอกสถานะหูฟังนะครับ ด้านข้างในตัวถังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่อเสียงหูฟังตรงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะสั้นมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยถามผมแล้วผมรู้สึกว่าตัวถัง housing เนี่ยค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดใครมีขนาดหูที่เล็กอ่ะอาจจะต้องแบบลองปรับจุหูฟังเนี่ยเป็นไซส์เล็กสุดนะครับ หรือถ้าเอาชัวร์จริงๆเนี่ยผมว่าไปลองฟังไปลองสวมใส่ก่อนที่หน้าร้าน 425 สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับสำหรับใครที่แบบมีขนาดช่องหูเนี่ยที่แบบอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางใหญ่ผมเชื่อว่าก็น่าจะใส่เจ้า Mackie MP20 ได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอน ซึ่งดีไซน์กล่องชาร์จแล้วก็หูฟังของเจ้า Mackie MP20 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งสำหรับผมแล้วก็ดูสมบุกสมบันดีดูแข็งแรงดีนะครับ หน้าตาก็ดูดุดันดี ผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูสเปคว่าเจ้า Mackie MP20 TWS เนี่ยเขามีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูเลยครับ ต่อไปเรามาดูสเปคของเจ้า Mackie MP20 TWS กันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง เชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.2 นะครับ มาพร้อมโหมดตัดเสียงรอบข้าง Hybrid Active Noise Cancelling นะครับที่ช่วยตัดเสียงรอบข้างขณะเราฟังเพลง และโหมดดูดเสียงรอบข้าง Ambient Sound นะครับที่ช่วยให้เราได้ยินเสียงรอบตัวผ่านหูฟัง ติดไมค์มาข้างละ 3 ตัวนะครับ รวมเป็น 6 ตัวนะครับสำหรับใช้สนทนาสายแล้วก็ตัดเสียงรอบข้างขณะคุยโทรศัพท์ Mackie MP20 นะครับมีมาตรฐานการกันเหงื่อระดับ IPX4 ใช้ driver 2 ตัวต่อข้างนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย driver Dynamic สำหรับใช้ขับเสียงย่านเบส และ driver Balanced Armature จากค่าย Knowledge ใช้สำหรับขับเสียงย่านกลางและย่านสูง สามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุด 13 ชั่วโมงต่อรอบนะครับ รวมกับกล่องชาร์จ รวมเป็น 40 ชั่วโมง ก็สำหรับสเปคของเจ้า Mackie MP20 ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้น insert กราฟิกให้เพื่อนๆได้หยุดอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูเลยครับ ต่อไปเรามาดูประสบการณ์การใช้งานจริงส่วนตัวของผมกับเจ้า Mackie MP20 กันนะครับ ผมขอเริ่มที่สวมใส่ อย่างที่ผมได้บอกกับท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วว่าดีไซน์ housing ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่ทีเดียว ผมก็สามารถที่จะใส่เจ้า Mackie MP20 ตัวนี้ได้สบายมากครับ fitting เนี่ยกระชับ แล้วก็ด้วยความที่ housing ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ซีลเสียงได้แบบแน่นจนแบบเสียงรอบตัวหายลงไปเยอะมากนะครับ นี่ขนาดยังไม่เปิดโหมดตัดเสียงรอบข้างนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าใส่ไปสักประมาณแบบ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วมันก็ยังสบายอยู่ไหมก็ตอบเลยว่าอาจจะมีเมื่อยๆหน่อยเป็นปกตินะครับสำหรับ หูฟังดีไซน์ใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บหูขนาดแบบว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วอยากถอดแล้วอะไรเงี้ยสำหรับการเชื่อมต่อนะครับเจ้า Mackie MP20 นะครับเชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.2 นะครับตอนใช้จริงเนี่ยก็มีเจอสัญญาณกระพริบกระพริบหน่อยแต่ว่าไม่ได้บ่อยมันเป็นปกติมากครับเวลาเราไปอยู่ในสถานที่ที่แบบมีคลื่นสัญญาณเยอะๆอย่างเช่นแบบพวกห้างหรือว่าพวกรถไฟฟ้า BTS อะไรเงี้ยอาจจะแบบชนกันของสัญญาณบ้างแต่ว่านานๆมันจะเจอทีครับเรียกว่าการเชื่อมต่อเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับมาตรฐาน แต่ผมขอพอยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้า Mackie MP20 เนี่ยเขารองรับ codec แค่ SBC และ AAC นะครับเขาจะไม่มี codec aptX Adaptive หรือว่า LDAC เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าความเจ๋งของมันไม่ต้องพึ่ง codec พวกนั้นหรอก ต่อไปเรามาดูในส่วนของโหมดตัดเสียงรอบข้างนะครับ Hybrid Active Noise Cancelling นะครับซึ่งโหมดตัดเสียงรอบข้างของเจ้า Mackie MP20 เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากถ้าถามว่าในราคาหูฟังราคาใกล้ๆกัน มีตัวที่ตัดได้เงียบกว่าไหมมีครับผมมีผมเอาไปใส่แบบฟังเพลงข้างนอกนะครับแบบยังไม่เปิดเพลงนะก็คือยังพอได้ยินเสียงรอบตัวบ้างแต่ว่าก็แบบได้ยินแบบไกลๆจางๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดเพลงแล้วด้วยเนี่ยก็แทบจะไม่ยินเสียงรอบตัวแล้วโหมดตัดเสียงรอบข้างของ Mackie MP20 เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีอาจจะไม่ดีที่สุดในงบนี้แต่ว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้ฟังเพลงได้ในทุกๆสภาพแวดล้อมครับผมต่อไปเรื่องโหมดดูดเสียงรอบข้างหรือว่า ambient sound นะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีครับเสียงค่อนข้างดังแล้วก็เสียงใกล้ไกลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับความแม่นยำมากก็ถือว่าใช้งานได้ดีไม่มีเสียงคลื่นเสียงอะไรแปลกๆที่ได้ยินนะครับเวลาเปิดแล้วก็ได้ยินตามสภาพแวดล้อมที่มันจะเป็นเลยในส่วนของเรื่องไมค์คุยโทรศัพท์ Mackie MP20 เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นเนี่ยเขาใช้ไมค์ข้างละ3ตัวขณะคุยสายอยู่ข้างนึงใช้ตัดเสียงรอบข้างอีกข้างนึงใช้รับเสียงพูดเราจากที่ผมได้ลองไปใช้จริงๆในชีวิตประจำวันทั้งใส่คุยปกติแล้วก็คุยประชุมเนี่ยไมค์ของเจ้า Mackie MP20 เนี่ยอยู่ระดับที่กลางๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับพอใช้คุยสื่อสารได้ชัดนะครับถ้าใช้คุยในที่เงียบนะครับปลายสายก็ได้ยินเสียงเราชัดเจนดีอาจจะมีติดก้องเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ก้องขนาดแบบว่าจนน่ารำคาญแต่พอเอาไปใช้คุยแบบในที่ที่มีเสียงดังๆเนี่ยเช่นแบบว่าริมถนนใหญ่แบบเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะๆเนี่ยปลายสายค่อนข้างที่จะได้ยินเสียงรอบตัวของเรามากพอสมควรนะครับปลายสายเราอ่ะก็ยังพอฟังเราพูดรู้เรื่องนะแต่ว่าเสียงพูดของเราอ่ะอาจจะมีแบบตีๆกับเสียงรบกวนรอบข้างบ้างยังอยู่ในระดับที่แบบคุยได้ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าต้องคุยจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้หยิบหูฟังข้างหนึ่งมาจ่อปากก็จะช่วยให้ปลายสายฟังเสียงเราถนัดยิ่งขึ้นก็ในส่วนของไมค์คุยโทรศัพท์ของเจ้า Mackie MP20 ก็ไม่ได้ดีมากอยู่ในระดับกลางๆแบบพอใช้ได้นะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมมีคลิป test เสียงไมค์ของเจ้า Mackie MP20 นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์จากกล้องถ่ายวิดีโอนะครับในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็นไมค์ของ Mackie MP20 ใน 3 2 1
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Mackie MP20 TWS นะครับในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของกล้องถ่ายวิดีโอนะครับในสถานที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างมากนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเสียงไมค์ของ Mackie ใน 3 2 ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Mackie MP20 TWS นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเอา หูฟังเนี่ยมาจ่อปากนะครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ตอนเอาหูฟังมาจ่อปากในสถานที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างมากนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4ครับ
ต่อไปในส่วนของการใช้เล่นเกม แล้วก็ใช้ดูหนังกับเจ้า Mackie MP20 นะครับ ก็ขอเริ่มจากเรื่องเล่นเกมก่อนเลย ตอนนี้ผมเอาไปลองเล่นเกมแบบ PUBG หรือเกมทั่วไปเนี่ย มี delay อยู่เหลื่อมๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเพ่งจับผิดเราจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงมัน delay ถ้าใช้เล่นจริงจังเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเอาไปเล่นแบบเกมทั่วไปเกม arcade ขำๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ Mackie MP20 เล่นได้นะครับ แต่ที่เจ๋งกว่าการเล่นเกมคือการใช้ดูหนัง ซึ่งใช้ตัวนี้บอกเลยว่าดูหนังสนุกมากๆ เพราะว่าด้วย character เสียงเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเวทีเสียงของเขาค่อนข้างแบบใหญ่แล้วก็ดูฟังดูอลังการมากพวกเสียงระวงระเบิดเนี่ยซึ่งผมว่าเป็นหนึ่งในหูฟัง True Wireless ที่ดีดูหนังดีมากๆนะในงบไม่เกิน 4,000 นะครับซึ่งถ้าเกิดใครแบบชอบดูหนังก็ผมว่าน่าจะ enjoy กับเจ้า MP20 ได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับก็เพื่อนเพื่อนเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะผมมีคลิปทดสอบการเล่นเกมนะครับหรือว่าคลิป test เสียง delay นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปดูเลยครับ เพื่อนๆหลายคนฟังมาถึงจุดนี้นะครับอาจจะคิดว่า ANC ก็ทำได้ดีแต่ก็ไม่สุด ไมค์ก็ยังกลางๆแต่ว่าผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าจุดที่มันแบบดีและตัวใหญ่ที่สุดและแข็งที่สุดของมันนะครับก็คือคุณภาพเสียงครับเสียงแม่งแบบโคตรดีฟังโคตรมันเลยสไตล์เสียงของ Mackie MP20 เนี่ยเป็นแนวเสียงที่แบบออกแนวฟังสนุกนะเพื่อนๆจะได้เบสที่แบบลูกใหญ่มาคือมานะครับรู้สึกว่าเบสมันดังกังวานอยู่ข้างหลังเสียงร้องแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ครบมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นเสียงแหลมที่แบบฟังเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยยกตัวอย่างเพลง Daft Punk แล้วกันเพลง Get Lucky อ่ะทันทีที่แบบว่าเสียงกลองกับเสียงเบสมันขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยผมรู้สึกว่าเบสเนี่ยมันแบบมันฟังดูลูกใหญ่นะครับแล้วก็มันกลมกล่อมไปกับเป็นก้อนเดียวกับเสียงกระเดื่องกลองที่แบบแล้วก็มีแรงปะทะที่แบบฟังพอดีในขณะที่เสียงร้องเนี่ยยังมีความกระฉับกระเฉงนะครับมีความแบบชัดถ้อยชัดคำพวกเสียงแบบว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือแบบ Mackie MP20 เนี่ยถ่ายทอดออกมาได้แบบครบถ้วนได้ยินทุกเม็ด ต่อไปเป็นเพลงพังล็อกบ้างอย่างเช่นเพลง Green Day เพลง 21 กันนะครับผมเพลงนี้จะเป็นเพลงช้าเนาะเริ่มมาด้วยเสียงร้องเนี่ยมีความแบบหวานน่าฟังนะครับชัดถ้อยชัดคำไม่มีบวมเบอร์เลยนะพวกเสียงกลองแล้วก็พวกเสียงกีตาร์เสียงกลองในแบบตีแบบตัวใหญ่ๆแบบปุ้มปุ้มพร้อมกับเสียงกีตาร์เนี่ยคือแบบฟังกับล็อกเนี่ยสนุกมากๆนะครับผมถ้าใครไปดู Green Day นี่ผมว่านะซื้อไปดู Green Day ด้วยนะโคตรมัน
ก็คือตอนอยู่ในคอนเสิร์ตอะ ใครบ้าง
ต่อไปเป็นเพลง Pop R&B มีความอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นเพลง Everything I Need นะครับเวอร์ชั่นประกอบหนังเรื่อง Aquaman นะ คือเพลงเนี้ยเขาจะมีเบสช่วง sub bass เยอะมาก ซึ่ง Mackie MP20 เนี่ยขุดย่าน sub bass ออกมาให้เราฟังได้แบบดูยิ่งใหญ่อลังการ รู้สึกแบบมันลึกมาก แล้วก็ในขณะที่เสียงร้องเนี่ยฟังดูชัดถ้อยชัดคำเด่นตระหง่านเสียงเบสคือแบบมิติมันพอดี แล้วก็พวกเสียงกลองแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มฟังดูแบบ ยิ่งใหญ่ แต่พอเอาไปฟังพวกเพลงแบบเป็นเพลงแจ๊สช้าๆ หรือว่าเป็นเพลงบรรเลง classical อะไรเงี้ย ผมว่าไม่ work เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราฟังคลาสสิกหรือว่าฟังเพลงแจ๊สอย่างเงี้ย ฟังพวกเครื่องเป่า ถ้าเกิดฟังกับหูฟังที่แบบเบสหนักๆ color เยอะๆอ่ะมันอาจจะดูแบบมันดูล้นไปนิดนึง ถ้าเกิดฟังแนวนั้นต้องแบบเป็นหูฟังที่แบบเบสกระชับกว่านี้อะไรเงี้ย ก็ในส่วนของคุณภาพเสียงของเจ้า Mackie MP20 ตัวนี้นะครับนับว่าเป็นหูฟังที่ฟังสนุกแล้วก็ยังได้รายละเอียดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยฟังเพลงพวกเพลง EDM เพลงร็อกเพลงป๊อป R&B ทั่วไปเนี่ยผมว่า Mackie MP20 เนี่ยคือจะทำให้แบบท่านแบบต้องโยกหัวแน่นอนครับขณะท่านฟังเพลง นอกจากคุณภาพเสียงที่ดีแล้วของเจ้า Mackie MP20 นะครับก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เยอะมากๆนะครับ Mackie MP20 เนี่ยสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุด 13 ชั่วโมงต่อรอบแบบปิด ANC ตลอดการใช้งานนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยฟังเพลงแล้วเปิด ANC ตลอดการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆจะได้ประมาณเกือบๆ10 ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าที่ผมใช้จริงแล้วอ่ะก็ต้องยอมรับเลยว่าผมไม่เคยใช้หมดเลยนะแต่ละวัน ขนาดแบบว่าใส่ฟังก่อนออกจากบ้านมาทำงานอะไรเงี้ยตั้งแต่เช้าถึงบ้านก็ยังเหลือแบตอยู่นะครับผมซึ่งก็นับว่าแบตเตอรี่ของเจ้าแอป Mackie MP20 เนี่ยก็จะทำให้ท่านได้เพลิดเพลินกับการฟังเพลงได้อย่างไม่สะดุดในแต่ละวันแน่นอนครับผมมาถึงช่วงสรุปสุดท้ายกับเจ้า Mackie MP20 กันแล้วนะครับว่ามันเป็นหูฟังที่เหมาะกับใครนะครับ ก็ถึงมาถึงจุดนี้แล้วผมก็ต้องอยากพอยต์เพื่อนๆมาว่ามันมีจุดสังเกตอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะหลายจุดอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นจุดแรกก็คือ Mackie MP20 เนี่ยเขาไม่มีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งานเวลาจะปรับ EQ เนี่ยก็อาจจะต้องแบบไปหาแอปอื่นมาปรับแทน หรือว่าปรับในแอปพวก Spotify อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขามีให้ปรับนะ แล้วก็ไม่มี codec พวก codec แบบระดับสูงๆ เช่นแบบพวก LDAC หรือว่าพวก aptX Adaptive อะไรเงี้ยทำให้แบบเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นคนที่แบบฟัง High Res จากไฟล์ FLAC อะไรเงี้ยหรือว่าไฟล์ Wave อะไรเงี้ยอาจจะแบบมีติดใจเล็กน้อย แต่ผมว่าขนาดเรื่องเสียงของมันอะแค่ codec SBC กับ AAC ผมว่ามันก็เสียงมันก็ดีมากๆนะสุดยอดมากๆ คือฟังแบบสนุกเพลินมากๆเลยครับผมไม่ต้องพึ่ง codec LDAC ไม่ต้องจูน EQ อะไรให้ยุ่งยาก ซึ่งเนี่ยแหละครับคือจุดแข็งของมันตัวใหญ่ของเจ้า Mackie MP20 ที่เป็นหนึ่งในหูฟังที่แบบเสียงดีแล้วฟังสนุกแบบได้ละเอียดที่สุดแบบเป็นเบอร์ต้นๆในงบไม่เกิน 4,000 ณ ตอนนี้ ก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าไม่ได้มองหูฟังแบบเอาไว้แค่ใช้งานนะครับแต่ว่ามองหูฟังแบบเป็นหูฟังที่เอาไว้ฟังเพลงจริงๆเน้นเสียงดีจริงๆ ชอบเบสที่ฟังสนุกลุกเล้าแล้วก็ได้แต่ว่ายังได้รายละเอียด แล้วก็ยังได้เสียงร้องที่คมชัดชัดถ้อยชัดคำผมว่าตัวเนี้ย Mackie MP20 TWS ตอบโจทย์ท่านแน่นอนถ้าเกิดท่านเป็นสายฟังเพลงครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากลองฟังลองสวมใส่เจ้า Mackie MP20 TWS ตัวนี้นะครับก็ตอนนี้เรามี demo ให้ลองแล้วครับที่หน้าร้าน 425 สาขาเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากกดแล้วตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเจ้า Mackie MP20 TWS ได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ 425degree.com นะครับผมรีวิวชัดคัดของดี สั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับผม